สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Voice Soldier นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมแจกเพชร Free Fire แล้วนะครับผม คือยอดวิวผมมันไม่ถึงหนึ่งหมื่นสักทีผมก็จะไม่แจกนะ คือใครอยากที่อยากร่วมกิจกรรมก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์เข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนว่าแจกเพชร Free Fire อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเติมให้ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมก็ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมก็ใครที่เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะแจกคนนั้นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาแจกเพชรเอ่อ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมก็ใครที่โชคดีก็มาตอบแชทผมด้วยนะครับใครที่ได้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าอาจจะมาแจกอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมไปแล้วไปแล้วนะครับ